กราบสวัสดีท่านผู้บัญชาการทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม NIKKE นะครับผมจะเปิดกาชานะครับตัวใหม่
ミスター、いいのが取れ。
นะครับกับน้อง cinderella พิวกิมนะครับล่าสุดเลยนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้ตอนเช้าเลย เปิดฟรีไปก่อนแล้วกัน ต้องมาละใบฟรี1โรครับพี่อย่างเงี้ย แล้วมาเลยไง น้อง cinderella ครับเบิร์ด3นะครับ แทงหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เบิร์ด3ยิงเป็นปืนกลเลยยิงเป็นแกตลิงเลยให้ตายเถอะ รายละเอียด ไว้ไปอ่านเองแล้วกันนะครับผมมาเปิดกาชาอย่างเดียว <laughs> ไปลุยเลยดีกว่านะครับ กับ10โรเดี๋ยวเทียโรก่อนแล้วกัน เทียโรต้องมาเปล่าทุกคน ใช่ เดี๋ยวมาเลยไง มันไม่ทองสักทีไว้ม่วงตลอดเลย ใช่อย่างนี้มันต้อง10โลแล้วแหละ ไปครับกับน้อง cinderella 10โลแรก มาเลย แล้วมาเลยไงมันแรกก็มาแล้วออกง่ายเกิน โอ้ เวล่าดับเบิล cinderella ไป
会えて嬉しいわ。
ออกง่ายเกินทุกคน rate ดีมากเลยเช้าๆเนี่ย
ノコギリから建物まで。
โอ้ออกง่ายเกิน มาแล้ว
ラプチャーを切る剣、グレンダ。
ไปกันต่อครับ20โล ไม่น่าทักแม่งเลยวะ โอ้โหยับ ไม่น่าทักเลยบ้าเอ้ยแม่ง เซ็งเลยวะ โอ้ยาวออกเลย ยาวยาวออกเลยไป ล้างเกลือแป๊บนึง ล้างเกลือแป๊บนึง อุ้ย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  <laughs> เดี๋ยวอ่ะต่อ จังหวะนี้แหละ แล้วมาเลยไง โอ้ยมันก็จบสวยๆแล้วอ่ะ10โลแรกเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ย แล้วมันไม่ทองไง เอ้า เซต้า เอ้า
ゲームマスター。
ไปกันใหญ่แล้ว nikke นี่เป็นเกมที่หลุดเรทยับยับจริงๆทุกคน ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองด้วยตัวคุณเองครับ เป็นเกมที่หลุดเรทได้น่าเกลียดมาก ใช่ไหม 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 ครูบาช่วยผมด้วยตัวแรกเลยไงพิวกิมไป ครูบาช่วยผมด้วย cinderella เลยไง
気をつけるんだね。柄を掴んだからといって。
ครูบาช่วยผมด้วยผมอยากได้น้อง cinderella ครูบาก็ไม่ช่วยจังหวะนี้ไปช่วยหมูเด้งอย่างเดียวไม่ช่วยผมเลย มันเข้าเพชรแล้วนะ ไอ้80โลฟรีไม่ใช่สิไอ้80โลใบลุงเนี่ยไม่ออกเลยเว้ย หรือว่าทีละโลจะออก 30,000 ไม่น่าจะพอมั้งค่าตัวน้องแพงมากๆเลย ตั้งแต่ตู้หมวกแดงแล้วแบบ ล้างตู้ รอบหนึ่งก็ไม่ได้สักตัวหนึ่งสุดท้ายก็ต้องแลกอยู่ดี แต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก cinderella รักเราอยู่แล้วไปครับ กับมันตินี้มาแน่นอน มาแน่นอนแบบไม่ต้องพึ่งพลังของครูบาเลยเป็นไงล่ะ ให้ปล่อยให้ครูบาช่วยหมูเด้งไป ผมเป็นผู้ประสบภัยที่เอาตัวรอดได้ครับ
それじゃあ。
แล้วมาเลยไงพิวกิมไงทุกคน ปรบมือรอเลยครับ
王子様、この世で一番美しいのは誰？
โดนไปเท่าไหร่วะ90 โล
返事はいらないわ。
ก็ถือว่าครึ่งๆกลางๆไม่น่าเกลียดมาก
聞かなくてもわかるから。
ก็ได้แถมสกาเลตมา2ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ต้องพึ่งครูบาทุกคนนะ พึ่งศรัทธาด้วยใจตัวเองแล้วกัน ได้มาแล้ว เย้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลา แบบนึง คิดคำพูดแบบนึง ลาทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จะเป็นเกมอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์กันด้วยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับทุกคน แล้วเจอกันนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันนะ เย้